สิ
เจ้าคนเนี้ยจะไม่อ้วนทนไหวเลย
อ้าว
โอ้โห อร่อยไหม
อร่อยไหม
ไหนขอบคุณครับก่อน
อร่อยครับบอกอร่อยครับ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณสวยๆ
ขอบคุณครับก่อนเร็ว
อ่า
ครับ
ก็เดี๋ยวให้พ่อดูที่ต้นหญ้าแก่ยัง เพอมันสุกคาต้นอ่ะ มันหอม
โอ้โหหมดลูกเลย
อร่อยไหมอร่อยไหม
หิวเหมือนกินนมก็ไม่อิ่ม
อร่อยไหม
กินข้าวก็ตั้งเยอะ
<laughs>
ฮะไหวไหมเนี่ยฮะสิบห้าโลแล้วเนี่ยแม่อุ้มไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
หม่ำอีกไหมเอา
เอาอีกไหม
กินอะไรกินอะไรกิน
กล้วยอีกไหม
เอาอีกไหมครับ
อะไร หมดแล้ว
โบเบ
หมดแล้วลูก
ขอ ขอแม่อีกขอ
หมดแล้ว
ขอ
หมดแล้วทำไง
ขอแม่
หมดแล้วบอแบ
ขอทุกครับ
บอแบแล้ว
ขอครับ
หมดแล้วลูก
เอา
เอาอีกไหม
เอาแบมือ แบมือขอ
เอาอีกไหมเอาไหมเอาอีกปะเอาเหรอเอาอีกไหมอืมไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้งเนี่ยอืมอืมเอาหมดแล้วแลกกัน
เอา อ่ะ
ทุกครับก่อนครับครับแม่ก่อน
ครับก่อนทุกครับ โอ้ อร่อยจังเลย เปลือกอย่าทิ้งเดี๋ยวแม่เอาไปบดใส่กล้วยไม้
อร่อยมัมมัมซะมัมมัมเร็วมัมมัมไม่เอามือจับลูกไม่เอามือจับมัมมัม
ใส่ปากใส่ปากใส่ปาก
โอ้ กินเองก็เป็นด้วย
อร่อย
อร่อยจังเลย โอ้โห อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยจังเลย ไหนขอบคุณครับก่อนสิ อ่า ขอบคุณครับ สองลูกแล้วนะ อืม เลี้ยงไหวไหมเนี่ย อืม
ไหวไหมไม่ไหวไหม
ฮะ พ่อเอาอีกคนนึงเลี้ยงไหวไหม
พ่อมาเจอเลี้ยงเจ้าคุณช่วงเดินหน้าพ่อว่าไม่เอาแล้ว ก่อนหน้านี้พ่อยังอยากได้อยู่
เอ้ย เดี๋ยวพอโตอีกหน่อยก็เอา
นะ
นะ เอ้ย เล็กๆพ่อก็อย่างนี้แหละ
พ่อบอกคนเดียวพอแล้วเหนื่อยละ
อร่อย กินกล้วย
กินนมหมดหมดไปขวดนึง
กินกล้วยไปสอง
กินกล้วยอีกสองลูกอ่ะ ไม่ยอมหิว
แค่เดี๋ยวเย็นๆเอ้
มันรื้อถุงเองอะนะ
อยู่แล้วลูก ไอ้ primer พัง
เหรอ
ต้องหัวมันแตกพลาสติกอะ มันไม่เข้า ลูกต้องซื้อ primer ใหม่ให้กรมซื้อให้ได้ไหมหรือว่าโฮมโปร ไอ้พวกสั่งไอ้พวกนี้มัน
อร่อยอร่อยจริงเลย
แต่ว่ามีไหม
มันจะมีแต่ว่า
อร่อยจริงเลย
มันมันมันกี่บาทมันแพงไหม
อร่อยไหม เอาอีกไหม เอาอีกทูครับก่อน
มันเพราะว่าถ้ามันแพงก็บางทีมันไม่ออกไม่ไม่จ่ายตังค์ให้ก่อนไง
เอาอีก เอาอีกทุกครับก่อนทุก
เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้เดี๋ยวลองเรียกดู
โอ้โหถ้าไปมันหกมันอยู่ตรงนี้กิโลสิบเลยมัน
ครับ
เนาะ
ไกลอ่ะ
อะไรสินะ
ไปมันอยู่ที่กิโลสิบ โฮมโปรอ่ะ
โอ้
มันใช้ได้เกือบใช้ได้เกือบหมดเลยตรงนี้แหละที่ต้องตัดระบบทิ้งเพราะว่า
หมดเลยสองลูก
โฮมโปรตรงแฟชั่นไง
ก็กิโลสิบ เลย
โอ้ อร่อยจริงๆ
กับโฮมโปรตรงบ้านเราเหมือนกัน
ไปนี่ง่ายกว่าไหม
ไม่ได้เหรอ
นี่รถติดด้วย
เจ้าคุณโบเบเจ้าคุณโบเบไม่เอา
เอา ไปตามระวังเหยียบเปลือกกล้วยลื่น หัวฟาด